สปอตไลท์ลงวงแขน Nivea Pearl and Beauty สูตร 0% แอลกอฮอล์ อ่อนโยนชัวร์ สวยฟาด
โอเค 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 คูณ 2 นักยิงลำดับ 1 โอเค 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 เงินหมดแล้ว โอ้โห อมกุลกูหมด เจ็ดไหม จะเอายิงแบบนั้น กูว่าปลอดภัยที่สุดก็เนี่ย เพื่อนกูก็มีนะเว้ย รู้เปล่า เพื่อนมึงอย่าไปก่อนนะ ไปก่อนนะเพื่อน มึงระวังด้วย ว่าแล้ว อย่า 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 โอ้โห เพื่อนอย่าไปเลย โอเค เดี๋ยวเพื่อน ไอ้เพื่อน ไอ้ มึงโดนจับ เพื่อนมึงอย่า ไป ไป โดนจับที่คอแล้ว เนี่ย เราไม่ถือปืน นี่รวยว่ะ นี่รวย อย่า เออ เคาะหัว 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 เออ ลงไป เออ ปลา อะไรวะ ไป มึงอย่าวิ่งช้าใส่กู เออ เคาะหัว เว้ย ปืนบาซูก้า โอ้โห ปืนบาซูก้า เฮ้ย กูเกินไป กูสับหัวพวกแม่งเลย ไป เบียร์ไฟ เหี้ยอะไรวะ ข้างบนมันก็มา แม่งลงมาแล้ว มัน เฮ้ย ไอ้โยสัตว์เหรอ เอ้า เสียอะไร เอ๊ะ หัวกู เฮ้ย เออ มึงโดน เออ ตายแล้ว ตันตัวเขียว กลายร่าง กลายร่าง โอ้ย กูกลายร่างละ สรุปกูกลายร่างแท้ เคยที่จะเลือดเท่าเราเลย ไม่มีเลือดไม่ได้ นี่คือบอส เย็ดแม่ ชิบหายแล้ว กัดกู กูจะตาย บอส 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 เจ้าบอส เออ ก็เจ้าบอส บอสตายแล้ว ไก่ป่วย จบ แค่นี้ แค่